สวัสดีค่ะเด็กๆ หน่วยที่ 9 นะคะ เรียนเกี่ยวกับวันสำคัญนะคะ ก็เป็นวันอาสาฬหบูชาและก็วันเข้าพรรษานะคะวันนี้คุณครูก็จะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องการปฏิบัติตนของพระสงฆ์นะคะไปเรียนกันเลยค่ะ หน่วยที่ 9 วันสำคัญ วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาเรื่องการปฏิบัติตนของพระสงฆ์นะคะ การปฏิบัติตนของพระสงฆ์นะคะ เมื่อถึงวันเข้าพรรษา ส่วนใหญ่พระสงฆ์ก็จะลงมาประกอบพิธีอธิษฐานจำพรรษาหลังสวดมนต์ทำวัดเย็น เป็นพิธีเฉพาะของพระสงฆ์นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะลงพิธีณ อุโบสถหรือสถานที่ใดตามแต่จะสมควรภายในอาวาสนั้นนะคะ ที่จำพรรษานะคะ โดยเมื่อทำวัดเย็นประจำวันเสร็จแล้ว เจ้าอาวาสก็จะประกาศเรื่องการกำหนดบอกให้พระสงฆ์ทั้งหมดได้รู้ถึงข้อกำหนดต่างๆ การเข้าพรรษาเป็นพุทธบัญญัติซึ่งพระภิกษุทุกรูปต้องปฏิบัติตาม นั่นก็หมายถึงการอธิษฐานอยู่ประจำที่ไม่เที่ยวจาริกไปยังสถานที่ต่างๆ เว้นแต่จะมีกิจที่สำคัญจริงๆนะคะ ช่วงจำพรรษาก็จะอยู่ในช่วงฤดูฝนก็คือแรม1ค่ำเดือน8ถึง15ค่ำเดือน10ของทุกปีนั่นเองนะคะ ดังนั้นวันเข้าพรรษาก็หมายถึงวันที่พระภิกษุในพระพุทธศาสนาอธิษฐานอยู่ประจำที่วัดค่ะ ทีนี้มาดูข้อปฏิบัตินะคะ ข้อ1ก็คือข้อปฏิบัติของสงฆ์ในขณะที่อยู่ในระหว่างเข้าพรรษาก็คือวันเข้าพรรษาวันแรม1ค่ำเดือน8เป็นช่วงฤดูฝนพระสงฆ์จะไม่ไปบิณฑบาตที่ไหนเลย เพราะจะไปเหยียบย่ำต้นข้าวของชาวนาที่ปลูกเอาไว้นะคะ แล้วก็อาจจะไปเหยียบย่ำสิ่งมีชีวิตต่างๆ เช่นพวกสัตว์เล็กในสัตว์น้อยก็คือเช่นมดปูปลาหนอนอะไรพวกนี้นะคะ อาจจะไปเหยียบย่ำนะคะ เพราะมันเป็นช่วงฤดูฝนนะคะข้อ2จำพรรษาที่วัดเป็นเวลา3เดือนนะคะข้อ3พระสงฆ์ก็จะจำพรรษาที่วัดแล้วก็จะศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไปด้วยนะคะ ข้อ4ก็คือการทำความดีให้ถึงพร้อม นั่นก็คือการคิดดีพูดดีแล้วก็ทำดีไปด้วยนะคะ รักษาศีลของพระภิกษุนะคะ ทีนี้เราก็มาท่องคำศัพท์กันค่ะเด็กๆ เด็กๆดูนะคะ M O N K M O N K อ่านว่า
Monk.
Monk แปลว่าพระนะคะ ต่อไปค่ะ ทีนี้เด็กๆมาดูนะคะ T E M P L E T E M P L E อ่านว่า
Temple.
Temple แปลว่าวัดนะคะ ต่อไปค่ะ R A I N E R A I N E อ่านว่า
Rain.
Rain แปลว่าฝนค่ะทีนี้นะคะ มาฝึกแบบฝึกทักษะกันนะคะ ให้เด็กๆนับภาพแล้วก็เติมจำนวนตัวเลขลงไปนะคะ นับนะคะ 1 2 3 4นับได้เท่าไหร่คะ นับได้4ก็ใส่เลข4ลงไป ต่อไปค่ะ เป็นภาพวัด 1 2 3 4 5 6 7นับได้เท่าไหร่คะ ใส่เลข7ลงไปนะคะ นับได้7ภาพ ก็ใส่เลข7ต่อไปค่ะ เป็นภาพอะไรคะ ภาพพระนะคะ 1 2 3 4 5 6เท่าไหร่คะ มีเท่ากับ6ก็ใส่เลข6ลงไป ต่อไปค่ะ ภาพอะไรเอ่ย ดูซิ ภาพต้นไม้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8มี8ต้นก็ใส่เลข8ลงไป ต่อไปนะคะ เป็นภาพอะไรคะดูซิ ภาพปูนะคะปูนา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีปูนา10ตัวใส่เลขอะไรคะ ใส่เลข10ลงไป อันนี้ก็คือแบบฝึกทักษะในการนับภาพแล้วก็เติมตัวเลขนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้คุณครูก็ได้ให้ความรู้กับเด็กๆเกี่ยวกับการปฏิบัติตนของพระสงฆ์นะคะ ก็คือการที่เข้าพรรษาพระสงฆ์ก็จะจำวัดอยู่ที่วัดเป็นเวลา3 เดือนนะคะ จะไม่เดินทางไปไหน นะคะ แล้วก็ระหว่างที่ท่าน อยู่วัดท่านก็ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไปด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการ ปฏิบัติให้ถึงดีพร้อมก็คือพูดดีคิดดีทำดีนะคะ นี่ก็คือการปฏิบัติตนของพระสงฆ์นะคะ จบแล้วค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ